สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับทางสำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ10เหตุผลในการฟ้องหย่า10เหตุผลในการฟ้องหย่าที่เราสามารถฟ้องหย่าได้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม1ก็คือว่าถ้าคู่สมรสไปมีชู้นะครับมีชู้หรือว่าไปเป็นชู้กับคนอื่นก็ตามนะครับแล้วก็ศาลเนี่ยพิพากษาให้หย่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าทดแทนจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับหรือจากผู้ที่ได้รับอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องหรือผู้ที่เป็นเหตุให้หย่าหรือผู้ที่ล่วงเกินคู่สมรสในทำนองชู้นะครับ เหตุที่1ก็คือ คู่สมรสไปมีชู้หรือว่าไปเป็นชู้กับบุคคลอื่น2นะครับก็คือคู่สมรสเนี่ยประพฤติชั่ว เป็นเหตุให้อีกฝ่ายอับอายขายหน้า ถูกดูถูกเกลียดชังได้รับความเสียหายหรือว่าเดือดร้อนเกินควร 3. โดนทำร้ายนะครับมีการทรมานร่างกายจิตใจหมิ่นประมาทเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีอย่างร้ายแรงเลยนะครับ 4. จงใจทิ้งร้างไปเกิน1ปีเช่นถูกจำคุกเกิน1ปีโดยอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องในความผิดนะครับ แล้วก็สมัครใจแยกกันอยู่ตลอด3ปีแยกกันอยู่ตามคำสั่งศาลเกิน3ปี สาเหตุที่5นะครับ ก็คือศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เกิน3ปีโดยไม่มีใครทราบแน่นอนว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร 6. ไม่อุปการะเลี้ยงดูนะครับไม่ให้ความช่วยเหลือเลี้ยงดูหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อคู่สมรสอย่างร้ายแรง 7. เป็นคนวิกลจริตนะครับก็คือวิกลจริตตลอดมาเกิน3ปี ยากที่จะหายและถึงขนาดที่จะทนอยู่ร่วมกันแบบคู่สมรสต่อไปไม่ได้นะครับ 8. ผิดทันบนที่ได้ทำเอาไว้เป็นหนังสือนะครับถ้าการผิดทันบนมาจากความประพฤติของคู่สมรสเป็นเหตุเล็กน้อยไม่เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันโดยปกติสุขศาลอาจจะสั่งไม่ให้หย่าก็ได้นะครับ 9. เป็นโรคติดต่อร้ายแรงเป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่อาจจะเป็นภัยและก็มีลักษณะเรื้อรังไม่มีทางที่จะหายได้นะครับ 10. สภาพร่างกายร่วมประเวณีไม่ได้ นะครับถ้าสภาพร่างกายดังกล่าว เกิดจากการกระทำของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง จะฟ้องหย่าไม่ได้นะครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ยสามารถที่จะฟ้องหย่าได้นะครับ การหย่า แล้วก็การหย่าโดยความยินยอมก็ได้นะครับหย่าโดยความยินยอมเนี่ย ก็คือให้คู่สมรสทำความตกลงเป็นหนังสือว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตร ถ้าไม่ได้ตกลงกันหรือตกลงกันไม่ได้ ให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาด ให้คู่สมรสตกลงกันไว้ในสัญญาหย่าว่าทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดจะออกเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจำนวนเงินเท่าไหร่ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือ 10 สาเหตุนะครับ 10 เหตุผลที่เรายกเอามาใช้ในการฟ้องหย่าได้นั่นเองนะครับ